คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เรายังคงพา น้องพลหน้าไม้นะครับ มาลุยต่อนะครับกับ ภารกิจ แนะนำเมนูต่างๆนะครับ แนะนำเมนูต่างๆนี่ครับ ก็ EP ที่แล้วนี่ เราแนะนำ EP ที่ 9 ได้แนะนำเมนูที่ 9 ได้เมนูเดียวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้แนะนำเมนูที่ 10 ต่อนะครับนี่เมนูที่ 1 นะครับนี่นะฮะ2 3แล้วก็4นะครับในแถวบนนี่นะครับ1 2 3 4นี่เป็น เมนูพัฒนาตัวละครนะครับ ส่วนข้างล่าง เมนูที่ 5 6 7 8นะครับนี่นะครับ1 2 4 5 6 7 8อันนี้จะเป็นเมนูเสริมนะครับเมนูเสริม ที่จะใช้ในการหาไอเทมต่างๆไปพัฒนาตัวละครเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มนับใหม่เฉพาะเมนูเสริมนี่นะครับเฉพาะเมนูเสริมเนี่ย แอดก็จะนับง่ายๆให้เป็น เมนูเสริมนะครับเมนูเสริมที่1นะครับ เสริม2เสริม3เสริม4นะฮะ เสริม5แล้วก็6 7 8แล้วแถวนี้เป็นเสริม9นะฮะ9 10 11 12นะฮะแถวละ4นะครับนับจากข้างบนมาเนี่ยฮะอันนี้มาเริ่มนับใหม่ก็คือนับเฉพาะเมนูที่ใช้ ในการ ผลิตไอเทมหรือไปตามหาไอเทมเพื่อใช้ในการพัฒนาตัวละครซึ่งเป็น4เมนูหลักข้างบนนะครับ เมนูเสริมก็คลิปที่แล้วมาถึงที่เมนูที่9นะครับ Portal นะครับ วันนี้จะพามาดูเมนูที่10 Raid นะครับนี่ฮะ Raid เข้าไปดูเลยอ้าว นี่ฮะ Raid เข้ามาเนี่ยมันจะมี2รายการก็คือมี Raid ธรรมดากับ Raid Boss นะครับ โจมตีบอสธรรมดานะครับบอสธรรมดาปกติ กับบอสใหญ่นะครับ Raid Boss นี่ครับนี่อันนี้2อันนะครับ อ๋อนี่น้องพลหน้าไม้จัดการไปแล้วทั้งคู่นะครับพอเข้ามาก็จะมาเจอนี่ครับตรงนี้จะมีตั๋ว2ใบ Raid ธรรมดาจะมีตั๋ว2ใบนะครับ น้องพลหน้าไม้เข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่ การจู่โจมหรือ Raid Boss นี่นะครับ Raid Boss เนี่ยหัวหน้าใหญ่เนี่ย ตอนนี้เรายังจัดการได้ เพียงตัวเดียวก็คือนักบวชโลหิตนะฮะ นักบวชโลหิตมืดเนี่ยนะครับ ก็ได้1ครั้งนะครับ1วันจะเข้าไปจัดการกับนักบวชโลหิตมืดเนี่ยได้1ครั้ง นะฮะอันนี้ก็จะต้องรอ5 ทุ่มของบ้านเรานะครับ5 ทุ่มบ้านเราก็คือเที่ยงคืนของเกาหลี ก็โอเคอันนี้น้องหน้าไม้น้องพลหน้าไม้จัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ถ้าเข้าไปก็จะได้ไอเทมประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเข้า จัดการ Red Boss นะครับนักบวชโลหิตมืดเนี่ยก็จะได้ไอเทมประมาณนี้ นี่ครับไอเทมแถวข้างล่างนี่เยอะมากเลยนะครับไอเทมเยอะมากเลยเนี่ย เลื่อนดูได้นะครับ แถวนี้นะครับนี่ แถวนี้ เลื่อนดูได้นะครับเนี่ยไอเทมเยอะเลย เราก็รอเมื่อไหร่มันจะ drop ตัวนี้สักทีเนี่ยฮะไม่ยังไม่โผล่ครับยังไม่โผล่ ยังไม่มานะครับยังไม่ drop นะยังไม่ drop ก็ โอเคก็ต้องพยายามเข้าไปทุกวันนะฮะเผื่อโชคดีครับส่วน raid ธรรมดาก็จะนี่เลยครับ raid ธรรมดาเราก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่นะจะ drop ถุงมือพื้นน้ำเงินมาให้เราบ้าง ยังไม่ drop เลยนะครับยังไม่ drop ก็โอเคลุยไปเรื่อยๆทุกวันนะครับอันนี้คือเมนูที่10นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ออกนะฮะ ออกก็อยู่ที่มุมขวาบนนะครับแต่ปั๊บรูปประตู นะก็ออกเรียบร้อยแล้วตอนดูตอนนี้ ตอนนี้หน้าจอเราน้องคนหน้าไม้กำลัง ทำภารกิจ เก็บไอเทมก็คือ เก็บ darksteel นะครับ เก็บ darksteel อยู่ นะฮะก็ไม่เป็นไรปล่อยน้องก็ทำหน้าที่เข้าไปอ้าวมีระฆังเตือนมา ระฆังเตือนมาอะไรเอ่ย ให้รับของได้แล้วนะครับ ให้รับของได้แล้ว นะ นี่ของที่เราเอาเข้าไปปลดล็อกไว้ นะครับให้ไปรับโอ้ มีหีบน้ำเงินมาด้วย รับหีบของเก่าก่อนนะครับ รับหีบของเก่าโชคดีได้หีบน้ำเงินมาเราก็หีบน้ำเงินเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ ครบแล้วนะครับ นี่คือการแจ้งเตือนให้ไปเปิดหีบแล้วก็การแจ้งเตือนอะไรอีกช่องว่างไม่พอกระเป๋าไม่พอไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะตอนนี้น้องหน้าไม้ทำหน้าที่เสร็จแล้ว นะ ทำหน้าที่เสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวที่คุณเหมียว อ่ะ คุณแมวเหมียวคุณมารวยเวลาทำคลิป ก็ชอบมาวุ่นวายฮะตอนก่อนคุณถุงเงิน เราต่อนะครับตอนนี้ น้องพลหน้าไม้ทำภารกิจเสร็จแล้วก็รับรางวัลเลยนี่ฮะก็ได้ darksteel ไปอีก 1K นะครับ มีอะไรเตือนอีก เตือนนี้เรายังไม่ทำนะครับ บางอย่างเขาก็เตือนเราแต่เราตั้งใจจะยังไม่ทำ อันนี้เราเตือนมาว่าเราได้เพิ่มได้นี่อีกแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ คัมภีร์เรามีพอที่จะอัปเกรด skill ของเราได้ อัพอันไหนเอ่ย อัพอันไหนดีเอ่ย ที่มันมาไวๆหน่อยอันนี้ก็แล้วกันอันนี้มาไว20วิ ชาร์จ20วิโอเคเลยเอาอัพอันนี้ก่อนแล้วกันอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับโอเค พลังก็จะขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อย มีอะไรเตือนมาอีก เตือนให้รับรางวัล รับรางวัลความสำเร็จ โอเค แล้วก็วันนี้น้องพลหน้าไม้ไปจัดการทำภารกิจรายวันนี่ครับทำงานรายวันเสร็จแล้วนะครับ ภารกิจรายวันก็ รับรางวัลไป2ช่วงพิเศษนี่นะครับนี่2ช่วง นะฮะ รางวัลครึ่งแรกอันนี้เป็น หีบสมบัตินะครับส่วนอันที่2นี่ก็จะเป็น ยาเม็ดเพิ่ม EXP นะครับ1ชั่วโมง ก็ช่วงนี้เลเวล40ไปแล้วน่าจะได้4แผงแล้วนะครับน่าจะได้4แผงแล้วโอเคครับ ก็ เมนูที่10ไปแล้วใช่ไหมฮะเอาอีกสักหน่อยแล้วกัน เมนูที่11คือเมนูตระกูล เข้าไปเลยนะครับเมนูตระกูลนี่ไม่มีอะไรมากนะฮะง่ายๆก็เข้าไปเรื่องของ clan นั่นเองนะฮะเรื่องของ clan แล้วก็มีเมนูย่อยอีก3เมนู นะฮะพอเข้ามาใน clan เราก็มาจัดการที่ เมนูที่เขา มีเครื่องหมายตกใจอยู่เนี่ยนะครับแตะเข้าไป นี่นะฮะ แตะเข้าไปอันนี้ก็ไปช่วยเหลือเพื่อนใน clan เดียวกับเราที่เขาเอามาเปิดหีบไว้นะครับเราก็ช่วยให้เขาเปิดหีบนะ ช่วยเรียบร้อยสนับสนุนเรียบร้อยแล้วเราก็ ออกไปนะครับเข้าไปที่ clan อีกทีสิ ตระกูลอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปที่ตระกูลอีกทีหนึ่งเมนูกลาง เมนูอันกลางนะครับเมนูอันกลางก็จะเป็น มีจุดสีแดงอยู่ข้างล่างอันนี้นะฮะไปรับรางวัลนะครับรับรางวัล clan นะครับนี่ฮะแล้วก็ลูกศรซ้ายบนนะครับนี่ลูกศรตรงนี้นะครับถอยหลังกลับ เมื่อถอยหลังกลับแล้วอย่าลืมว่าเราจะต้องไปช่วยเหลือ clan ในการพัฒนานะครับนี่พัฒนา clan โดยการเข้าไป นี่เลยไปช่วยกันอัพนะครับ อัพเลเวล นะครับช่วยกันอัพเลเวล ต่างๆของ clan นะครับช่วยกันนะทุกท่านก็ต้องมี clan นะครับก็ต้องไปช่วย clan อย่างนี้นะครับแล้ว clan ก็จะตอบแทนเราโดยให้รางวัลนะครับโดยการให้รับรางวัล ก็โอเคเมนูที่10 11ก็ประมาณนี้นะครับเมนูที่10 11 11คือตระกูลนะครับ ต่อไปเมนูที่12สงคราม สงครามนี้เราคงยังไม่ เข้าไปในตอนนี้นะครับ ก็คือเข้าไปทำสงครามเนี่ยฮะเข้าไปดูได้นะครับ ทำสงครามเนี่ยปรากฏตัวแล้วหุบเขาพิชรเล่นลับเนี่ยเข้าไปทำสงครามกันนะครับ เนี่ยฮะหุบเขาโสรพิษ อันนี้น่าจะเป็นสงครามระหว่างกิวหรือเปล่าเนี่ย1 วัน 3 ชั่วโมงจนกว่าการยึดครองหุบเขาอ๋อทำสงครามยึดครองหุบเขาน่าจะเป็น ลักษณะ มีตั๋วด้วยนะครับ มีตั๋วด้วย มีตั๋วเข้าด้วยนะครับ มีตั๋วเข้าด้วยนี่ น่าจะเป็นลักษณะการยกแคลนหรือเปล่านะครับ สงครามยึดหุบเขานะฮะ ก็ใครนึกสนุกก็ไปเล่นได้นะครับแอดยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะฮะ แต่เมนูที่ เท่าไหร่เอ่ย9นะฮะ9 10 11 12แล้วนะครับ12แล้ว นะฮะ คงประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ10ถึงเมนูที่12แล้วนะครับ EP หน้าคงจะเป็น3เมนูสุดท้ายแล้วนะครับ ก็โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ draco นะครับ ก็ขอให้ท่านปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ